สวัสดีค่ะ มาจ้ะ นี่เลยขนมจีนนะคะข้าวปุ้นน้ำยาป้าจ้ะ นี่ เดี๋ยวค่ะ แต่ก่อนจะกินนะคะ ก็นี่เลยค่ะ เอชชัวนะคะ เม็ด burn ก่อนหนึ่งแคปซูลก่อนสิบห้านาที อ่ะ นี่เลย เป็นแบบนี้เลยตัวช่วยดีๆของเรานะจ๊ะ สุดปังอลังการ นี่หนึ่งแคปซูลมีทั้งหมด นี่สิบห้า หนึ่งเม็ด
เท่าไหร่เอามาให้
สบายใจ ในนี้นี่ทุกคนก็เป็นสมุนไพรหมดเลย มี L-Carnitine